Birthday to you
ร้องด้วย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
เจ้าของวันเกิดร้องด้วย ขอบคุณด้วยนะคะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อีกหนึ่งรอบ อ่าเอาแล้วเหรอ
เอายังวะ
อีกรอบนึง
ยังอีกรอบนึงอ่ะ
Happy birthday to you
Day to you Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you อ่าเป่าเลยอธิษฐาน
Happy birthday
อธิษฐานอธิษฐานก่อนค่ะอธิษฐานอะไร
ก่อน
ขอให้อะไร ขอให้อะไร
พูดดังๆ พูดดังๆพูดดังๆ
ขอให้อะไร ขอให้อะไร
พูดดังๆลูก
อ้า
พูดดังๆ
โอ้โหเทียนมันเป่าไม่ดับนะเนี้ยน้ำลายฟุ้มเลยมึงเนี่ย
พูดดังๆ พูดดังๆ
เอาไปน้องพอเป่าตรงนี้ใหม่ก็ได้อ่ะอ่ะ
เอาใหม่น้องพอเป่าใหม่เป่าใหม่เอ๊ะเอาติดอีกแก้ว
โอเค เอาเอา
พี่ตะพง
เดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน
ยังไม่
เอาเลยทีนี้เอาเลยค่ะ